เทคเนี่ยต้องมีความรู้
มึงมานี่มึงมานี่
มีไหมมีไหม
มึงมานี่นี่
มีไหม
ขอเรื่องหนึ่งเมื่อกี้เรื่องพี่เก๋ก็ได้อยู่นะ นี่เลย
เหมือนมึงแค้นนะพี่ปิ๊ด
คอน คอนเสิร์ตเดียวกันคอนเสิร์ตไอบีสามอ่ะผม
เออ อันนี้อีกแล้วเหรอ
เล่นเพลงเปราะบาง
เออ
ต้องใช้เบสสีขาวแรกเริ่มเลยนะแม่งเอาเบสฟาดหัวผมคือแบบยื่นมาให้อ่ะแล้วก็เบสฟาดหัวผมปิ้งโอเค
มันมืดมันมืด
อันนี้แล้วพอผมเล่นเฮ้ยป้อมทำไมเบสมันเพี้ยนหมดเลยวะปกติเบสหรือกีตาร์เนี่ยเวลาเปลี่ยนสายมันจะต้องอยู่ในร่อง nut ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
วันนั้นไอ้ป้อมฮะแม่งเปลี่ยนสายอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวปีนข้างบนนัดนี้เลย
แม่งปีนขึ้นบน nut ไอ้ไอ้
พี่
มันก็ตึงดิ
คอนเสิร์ตมันมืด
ฮะ
คอนเสิร์ตมันมืดเวลาเราตั้งสายเวลาเราดึงอ่ะมันไปพาดหรือหลุดจากเลนจากร่องของสายแต่ก็ตั้งตรง
อืม เออ
ตั้งตรงเลย
E A D G ตรงมันปุ๊บส่งให้ไปปิดไปเรียบร้อยฟาดหัวไปทิ้งด้วย
อ๋อ โอ้โห ฟาดหัวอีกทีด้วยวันนี้ไม่ได้ทำแล้วใช่ไหม
อืมด้วย ไม่ได้ทำแล้ว
ฟ้าที่มีบางบาง